สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆ มาส่งผักบุ้งขึ้นรถเที่ยวแรกกันนะครับ ครับและก็ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้นะครับ ตอบคำถาม ที่เกี่ยวกับ ที่ผมลงคลิปไปเมื่อช่วงเช้านี้นะครับ ที่เป็นผักบุ้ง เล็กๆ อายุ ยี่สิบกว่าวันเพิ่งจะเริ่มตั้งพุ่มนะครับครับ ก็จะมีคำถามว่าผักบุ้งแบบนี้จะฉีดยาได้หรือยัง หรือประมาณว่าฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนง ครับผมก็ขอแนะนำนะครับ ถ้าใครมีผักบุ้งในรุ่นราวคราวเดียวกับผมในช่วงเมื่อเช้านี้นะครับ ที่ปลูกได้ ยี่สิบกว่าวันที่เรายังไม่ได้ใส่น้ำเข้าไปนะครับ ผมขอแนะนำเลยนะครับว่า ให้ฉีดฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนง แล้วก็บวกกับยากำจัดแมลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาเพี้ยหรือยาหนอนนะครับ และถ้ามีปุ๋ยเกล็ดนะครับ เร่งการเจริญเติบโตนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าสูงๆก็สามารถผสมฉีดเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้เรานั้น ทำงานง่ายนะครับ เพราะว่ายังไม่มีน้ำและอีกอย่างหนึ่ง ผักก็ยังเป็นพุ่มเล็กๆ หรือแถวเล็กๆนะครับ จะทำให้เราฉีดง่ายฉีดยาง่ายนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ถ้าเรามีเราพร้อมนะครับฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนง แล้วก็ยาเพี้ยยาแมลง และปุ๋ยเกล็ดผสมฉีดเข้าไปได้เลยนะครับ และก็อีกหนึ่งคำถามนะครับ ว่า ผักบุ้งแบบนี้เราจะสามารถใส่น้ำได้หรือยัง จริงๆก็ใส่ได้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีผักบุ้งจะตัดแต่ส่วนตัวผมนั้นนะครับ คิดว่าจะปล่อยไว้อีกสักสักระยะหนึ่งนะครับ หรือประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะครับ แต่ถ้า ไม่แน่ใจนักนะครับ บางทีผมอาจจะราดน้ำไปก่อนนะครับ หมายถึงว่า ใส่น้ำให้ท่วมดินนะครับ แล้วก็เปิดทิ้งนะครับ เพราะว่าน้ำนั้นไม่ยากนะครับ น้ำมีมีใช้ได้ง่าย ๆ ครับ ก็อาจจะราดน้ำไปก่อนนะครับ แล้วก็ พอดินแห้งดีแล้ว เราก็อาจจะหยอดปุ๋ยนะครับ หรือจะปล่อยทิ้งไว้สักหนึ่งสี่ห้าวันให้รากแตกดีก่อนแล้วค่อยหยอดปุ๋ย แต่ถ้าหยอดก็ต้องจะต้องหยอดปริมาณน้อยๆนะครับ เพราะว่า น้ำไม่มีเดี๋ยวจะเกิดความเค็มจะอาจจะทำให้เป็นรากเน่าโคนเน่าได้นะครับ แต่ก็หยอดไปได้เลยนะครับสำหรับถ้าใครมีผักบุ้งรุ่นเดียวกับผมในช่วงเมื่อเช้าที่ผมลงคลิปไปที่ปลูกได้ ยี่สิบกว่าวันนะครับ ก็ขอแนะนำดังนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะราดน้ำก็ฉีดฮอร์โมนเร่งรากและแตกแขนงบวกกับ ยาเพี้ยยาหนอนปุ๋ยเกล็ดอะไรเข้าไปเลย หลังจากที่ฉีดยาได้สักวันสองวันแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำก็ใส่ขังได้เลยนะครับ แต่ก็อย่าใส่ในปริมาณที่มาก และหลังจากที่ใส่น้ำขังแล้วก็ควรจะทิ้งไว้สัก สี่ห้า วันนะครับ ก็ จะให้รากของผักบุ้งเดินออกมาดีก่อนนะครับ และเราก็ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะทำให้ผักบุ้งของเรานั้นได้ผลดี และมีผลผลิตดีมากยิ่งขึ้นครับ